ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาล1สื่อการสอนออนไลน์โดยคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อย โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูลสำนักงานเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เงินเงินเงินอยากมีเงินก็ต้องทำงาน งานงานงานเมื่อทำงานก็ต้องได้เงิน จะซื้อสิ่งของต่างๆจะซื้อสิ่งของต่างๆซื้อทุกอย่างเราต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างเราต้องใช้เงินสวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยคุณครูออสห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาล1วันนี้เราเรียนหน่วยเงิน ต่อไปนี้เป็นกิจกรรมเกมการศึกษานะครับลูกเกมการศึกษาจัดเพื่อให้เด็กๆได้รู้จักการ คิดนะครับใช้ความคิดวิเคราะห์นะครับการแก้ปัญหาคิดแก้ปัญหาการเปรียบเทียบการจำแนกนะครับพร้อมทั้งในส่วนของการคาดเดาคาดคะเน วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมเกมการศึกษาให้นักเรียนอนุบาลของเราโดยให้เด็กๆคิดคาดคะเนคาดเดานะครับเพื่อหาคำตอบเพื่อแก้ปัญหา วันนี้เกมการศึกษามาในรูปแบบกล่องปริศนา เย้ เด็กๆเห็นอะไรในกล่องปริศนาไหมครับ ไม่เห็นอะไรเลยเป็นดำๆนะครับเป็นมืดเหมือนถ้ำนี่คือกล่องความคิดกล่องปริศนาให้เด็กๆได้ใช้ความคิดเพื่อที่จะคิดเปรียบเทียบคาดคะเนสิ่งที่ได้พบหรือตามที่ได้ยินมาว่าจะได้คำตอบว่าอย่างไรพร้อมหรือยังครับเราเรียนหน่วยเงินวันนี้นะครับเป็นแนวทางให้คิดถึงเงิน พร้อมแล้วในกล่องปริศนาจะมีอะไรเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเตรียมครับฟังครับ ได้ยินไหมครับไม่ได้ยินดูครับเห็นไหมครับไม่เห็นทีนี้คุณครูจะช่วยเหลือโดยการใบ้คำให้ ช่วยตกใจหมดเลยอะไรอยู่ในกล่องเนี่ย ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงพูด ลองดูสิครับอ๋อเจอแล้ว เด็กๆครับ ตอบได้ยัง คุณครูจะใบ้คำให้นะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วฟังครับ เป็นธนบัตร เป็นเงินแบงค์เป็นธนบัตร เป็นธนบัตร ตอบสิครับ ธนบัตรอะไรครับ ใบเพิ่มเติมครับ ฉบับละ20 บาท โอ้ฉบับละ20 บาทธนบัตรฉบับละ20 บาทเด็กๆตอบสิครับธนบัตรฉบับละ20 บาทมีสีอะไร อ๋อตอบสิลูกธนบัตรฉบับละ20 บาทเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย ฉบับละ20 บาทมีสีอะไรครับลูกธนบัตรฉบับละ20 บาทมีสีอะไรตอบได้ไหมติ๊กตอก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 เฉลย ว้า บแมว มีสีเขียวนั่นเองใครตอบถูกปรบมือให้หน่อยธนบัตรฉบับละ20 บาทธนบัตรของไทยนะครับมีสีเขียวโอ้ เก่งจังเลยปรบมือให้หน่อยเก่งมากครับลูกเก่งจริงๆครับคุณครูยอมรับเลยน่ารักทุกคนเลยต่อไป กองปริศนา ทัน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  มาทายกันสิครับ เป็นธนบัตรครับ ธนบัตรอ๋อทายสิลูก ฉบับละ50 บาท ธนบัตรฉบับละ50 บาท มีสีอะไรครับธนบัตรฉบับละ50 บาทสีอะไรลูก ติ๊กตอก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 ธนบัตรฉบับละ50 บาทตอบได้ไหมสีอะไรครับ มาเฉลยกัน แป๊ว มีสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองนะครับลูกอ้าวใครตอบถูก ธนบัตรฉบับละ50 บาทนะครับนี่คือธนบัตรของไทยฉบับละ50 บาทมีเลข5กับเลข0นะครับ สีน้ำเงินใครตอบถูกเก่งมากเลยปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยครับลูกโอ้เก่งจังเลยเนาะเก่งมากเลยต่อไปทัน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  เห็นไหมครับ มาครับ เป็นธนบัตรอ๋อเป็นธนบัตรครับลูก ธนบัตร ฉบับละ100 บาทธนบัตรของไทยฉบับละ100 บาท มีสีอะไรครับ ธนบัตรฉบับละ100 บาทสีอะไรลูก ติ๊กตอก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  แทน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 ว้าวสีแดง สีแดง red นั่นเองนะครับธนบัตรฉบับละ100 บาทมีเลข1แล้วก็เลข0 2ตัวฉบับละ100 บาท สีแดงใครตอบถูกเก่งจังเลยปรบมือให้หน่อยสุดยอดเลยลูกเก่งมากเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยเก่งจริงอ๋อตอบได้เลยลูกต่อไป เห็นไหมครับกล่องปริศนา มองไม่เห็นข้างในไม่มีเสียงด้วยมาลองทายสิอ๋อเป็นธนบัตร ธนบัตรฉบับละ500 บาทว้าว ฉบับละ500 บาทลูกอ๋ มีสีอะไรครับธนบัตรฉบับละ500 บาท สีอะไร ธนบัตรฉบับละ500 บาท มีสีอะไรลูก ติ๊กตอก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  ฉบับละ500 บาท มีสีอะไรเฉลย แทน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 มีสีม่วงนั่นเอง500 บาทมีเลข5และเลข0 2ตัว500 บาทนะครับนี่คือธนบัตรของไทยธนบัตรของประเทศไทยของเรานะครับฉบับละ500 บาทสีม่วงปรบมือให้หน่อยเก่งจังเลยเก่งมากเลยลูกเก่งจริงๆนะเก่งมากน่ารักต่อไป ฮะสุดท้ายแล้วเหรออ้าวสุดท้ายแล้วกล่องปริศนามองเห็นไหมครับมองไม่เห็นฟังเสียงออกไหมไม่ได้ยินเสียง คุณครูจะใบ้คำให้นะครับ อ๋อเป็นธนบัตร ธนบัตรที่ เป็นขนาดราคาสูงที่สุดของประเทศไทยอ๋อสูงที่สุดของประเทศไทยครับลูก ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทลูก ลองทายสิธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทสีอะไร สีอะไรครับลูกธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทสีอะไรลูกติ๊กตอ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 กปิ้งใครตอบถูก มาเฉลยกันธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทมีสีน้ำตาล เห็นไหมครับธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทมีเลข1เลข0 3ตัวเลข1นะครับแล้วก็เลข0อีก3ตัว 1,000 บาทธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท นะครับเป็นธนบัตรของไทยที่มีราคาสูงสุดของไทยของเรานะครับเป็นธนบัตรเป็นเงินที่มีราคาสูงที่สุดของประเทศไทยของเรานะครับฉบับละ 1,000 บาทธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทสีน้ำตาลปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากๆเลยลูกเก่งมากๆเลยไหนใครตอบถูก ถูกทั้งหมดอ๋อเก่งมากฝึกความจำด้วยนะลูกนะฝึกการคิดวิเคราะห์แล้วก็คาดคะเนคาดเดาจากนั้นเราก็ไปหาคำตอบจากกล่องปริศนาถ้ามาโรงเรียนเราก็มาสนุกสนานในกล่องปริศนานี่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเต็มไปหมดเลยในนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่เราไม่รู้เพราะมันเป็นปริศนา เงินเงินเงินอยากมีเงินก็ต้องทำงาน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 เมื่อทำงานก็ต้องได้เงินจะซื้อสิ่งของต่างๆจะซื้อสิ่งของต่างๆซื้อทุกอย่างเราต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างเราต้องใช้เงิน หน่วยเงินนะครับกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้กับกล่องปริศนา เด็กๆสนุกไหมครับนะครับเด็กๆจะได้เรียนรู้ไปนะครับรู้จักคิดวิเคราะห์คาดคะเนจำแนกแยกแยะเปรียบเทียบต่างๆหลายๆอย่างกับเกมนะครับเพื่อท้าทายสติปัญญาของเราวันนี้คุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาล1นะครับขอจบกิจกรรมเกมการศึกษาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย